สวัสดีจ้า ทองม้วนบ่สำบายเด้อพี่น้องเอ้ยตั้งแต่รถชน คุณหมอเอา เอาไปหาคุณหมอ คุณหมอเฮ็ดแผลให้แล้วก็ใส่เสื้อให้
อืมก็จากแผลเขาก็คุณหมอเขาทำแผลให้เอาไปเนอะ
อืม เขาทำ อืมอ่ะ
ไปมุมเขาแล้วนี่บ้านเขา
อืม นี่คือบ้าน
แต่ก่อนมันเป็นที่เก็บไม่ย่าเห็นว่ามันโล่งไม่ไม่ย่าก็เลยทำเป็นบ้านแมว
อืมทำเป็นบ้านให้เขาอยู่ตรงนี้
แต่ตรงเนี้ยบ้านแมวมันก็อยู่ได้จริงๆนะแม่ก็เอาผ้ามาคลุมๆมันไง
อืม ใช่ เอาพากหนังไปลูกพากหนังไป เออปลาทูก็ไม่กิน เอาให้ก็ไม่กิน รถชนแล้วบ่หายจักเทื่อก็ใส่เสื้อเอาไปทำแผลแล้วก็ใส่เสื้อติดไว้บ่ให้เพิ่นเลียนะพี่น้อง เด็กชายทองม้วน
เด็กชายทองม้วน
โดนรถมอเตอร์ไซค์ชนวันเดียวกันกับแมวใหญ่กัด หลังเวอะหวะมอเตอร์ไซค์ชนอีกก็
ไม่หนูตั้งชื่อมันได้แล้ว
พุงพุงแตกเนาะพุง
แปลก
พุงแตกไส้แตกแหละ
หนูตั้งชื่อไอ้ทองม้วนได้แล้วมันชื่อว่า
อืม
เออ อะไรวะ
ชื่อทองม้วน
ทองม้วนอะไรก็ดีแล้ว
อืมอืม
น่ารักดีเป็นผู้ชาย
ทองม้วนไม่สบายเป็นแผล
น้องเป็นผู้ชาย
อืมเด็กชายทองม้วน
<laughs>
น่ารักนะพี่น้องเอ๋ยเบิง จากยามใดสิหาย
เด็กชายทองม้วนสีพิมล
อืม นามสกุลเหรอ
<laughs>
เด็กชายทองม้วนสุวิมล
สุวิมลก็ได้
เด็กชายทองม้วนสุวิมล
สุวิมล
เอานามสกุลมาจากไหนนี่สุวิมลนี่ฮะพ่อแม่ชื่ออะไร เออลูกพ่อแม่ชื่ออะไรลูกพ่อแม่ชื่ออะไร <laughs> ดูทำหน้าสิดูทำหน้า เออ
เอาแม่หนูซื้อมาในวัน
อ๋อ
<laughs>
แม่ชื่อมะลิวัลย์เหรอ
ใช่
ผมเด็กชายทองม้วนลูกชายของแม่มะลิวัลย์ใช่ไหม
เด็กชายทองม้วนสีสุวิมล
อืม ศรีวิมล
สุ จะเรียกสุหรือสีดี
แม่แม่หนูชื่อมะลิวัลย์เหรอ ทองม้วน
พี่ดัน
เมื่อไหร่จะหาย อืม เมื่อไหร่หนูจะหายสักทีละลูก
อยู่กันค่ะมะนาวแซ่บๆค่ะ
อ๋อ กินไปที่เรา กินเบิ้ง น้ำลายแตกแล้ว กินเลย
ก็ได้
อืม แซ่บบ่ เอาอีก เอาอีก เดี๋ยวแม่สิทายอ่านไป เอา
ไม่เปรี้ยวอ่ะ
เอาอึบ เอ้ย กินบักนาวทั้งหน่วยพี่น้องเอ้ย เอ้ย ตายตายลูกคอย แซ่บบ่ลูก
แซ่บจ้า
โอ้ย อืม เอาอีก
หนูปากแบบนี้หนูก็เปรี้ยวเหมือนกัน
เอา โอ้ยน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย กินหมกนาว แก้ไขหวัดใหญ่ โอ้
แต่เป็นคนไม่ได้ไม่ได้เป็นใคร
บ่ได้เป็นไข้แต่ก็กิน
ก็อยากกิน
อืมอยากกินก็กิน น้ำลายทั้งพี่ไม่ยาก็แตกแล้ว <laughs> เอาบึ๊บอีกเออ
<laughs> ไม่ไหวแล้วเปรี้ยว
อืมเอาอีกลูกเอาอีก
มา งับไปคำหนึ่ง
อืมอ้าว ปึ๊บน่า สวัสดีจ้าก่อนได้อนะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
จ้าคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าคลิปหน้าเจอกันใหม่สุดสวยสุดหล่อทั่วโลกบ๊ายบา
บ๊ายบายปิดท้าย
ย อึ๊บ